แกะงานเสื้อยืด Eco Print ผืนที่สิบแล้วนะคะ แต่ละผืนไม่เหมือนกันเลยสักผืนนะคะ งานเสื้อยืด Eco Print ผ้าพิมพ์ลายใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ลุ้นๆผลงานไปด้วยกันนะคะ ว่าใบไม้แต่ละชนิดจะเปลี่ยนสีเป็นเช่นไร เพราะแต่ละผืนนะคะ เป็นงานแฮนด์เมด เป็นงานศิลปะบนผืนผ้านะคะ เรานำใบไม้ของจริงเลยนะคะ มาวางลงบนเสื้อยืดแล้ว นำไปนึ่งนะคะ เก้าสิบ นาทีแล้วแกะออกนะคะ ม้วนๆนะคะ ม้วนๆแล้วนำไปนึ่งแล้วแกะออกแล้วก็ เอ่อลุ้นใบไม้ว่าจะแต่ละชิ้นจะเปลี่ยนเป็นสีอะไร มาดูไปด้วยกันกับธัญญาเลยค่ะ โอ้ อันนี้เป็นยอดอ่อนยูคาลิปตัสนะคะ ก็สวยอยู่ โอ้โห อันนี้เป็นใบแคนาค่ะ อันนี้เป็นใบสัก ว้าว ใบสักก็สวยนะคะ แล้วก็นี้เป็นสบู่เลือด หรือว่าเป็นสบู่แดงนะคะ ก็สวยอยู่ โอ้ อันนี้ใบสะเดา ว้าว สะเดา สีแปลกอีกแล้วนะคะ <laughs> เมื่อ เมื่อสักครู่อีกผืนหนึ่งเป็นสีม่วงนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น ใบ แคนาค่ะ อือหือ อันนี้ใบไม้ที่ให้สีน้ำตาลนะคะ นี่ ว้าว อันนี้ก็จะเป็นใบเพกาค่ะ นี่ ใบเพกา อันนี้ อันนี้ใบมันสำปะหลัง อันนี้จะเป็นขี้เหล็กบ้านนะคะ โอ้โห สวยมาก อืม อันนี้ใบอะไรไม่รู้เนี่ย ไปเก็บมา โอ้ สวยอยู่ ออกสีม่วงนะคะ ใบไม้แปลกๆ ก็เลยเก็บมา <laughs> ไม่รู้จักชื่อนะคะ ส่วนนี้เป็นสบู่แดง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ใบสะเดา อุ๊ย สะเดาต้นนี้มาแปลก สีใต้ท้องใบก็แปลกๆด้วย อันนี้ใบราชพฤกษ์นะคะ นี่ใบไม้ที่ให้สีน้ำตาล ใต้ท้องใบเขาจะเป็นเม็ดเม็ดสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ก็แปลกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ส่วนนี้เป็นคุณลำไย ว้าว ใบลำไยให้สีส้มค่ะ โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นเพกานะคะ โอ้ คุณลำไยสวยมากนะคะ นี่ค่ะ โอ้ ลำไย นี่ไง สวยสดงดงาม ทีแรกคิดว่าเขาจะเป็นสีม่วงนะคะ นี่ธัญญาคิดว่าเขาจะเป็นสีม่วง ปรากฏว่าเกินคาดกลายเป็นสีส้มนะคะ โอ้โห สวยมากเลยค่ะนี่ โอ้ นี่ก็เพกา เพกานี่เขาจะมีใต้ท้องใบเขาจะมีเทนนิน นี่ค่ะ อือหือ อันนี้ใบอะไรเนี่ย ใบฉ่ำชา แล้วก็อันนี้ใบส้มเสี้ยนนะคะ ใบผีเสื้อ ส้มเสี้ยว โอ้ ก็ออกม่วงม่วง ม่วงม่วงแกม ส้มนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแคนา อันนี้ก็จะเป็นใบเพกา ผืนนี้จะเน้น เน้นติดส้มไปเยอะนิดนึง แต่ก็ แต่ก็สวยไปอีกแบบนะคะ ว้าว อันนี้มาตัดด้วยใบสักสีม่วงมืดนิดนึง แต่ก็สวยอยู่นะคะ นี้เป็นขี้เหล็กบ้านนะคะ สวย อันนี้ อันนี้ก็คลาสสิกไปอีกแบบค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นงานด้านหลังกันค่ะ โอ้ ด้านหลัง มาลุ้นตรงคอเสื้อกันก่อนเลย อุ้ยอุ้ยโอ้ ใบมันสำปะหลัง โอ้ สวย สีออกม่วงๆนะคะ อันนี้จะเป็นใบซางขี้มอดใช่ไหม ไม่รู้เขาชื่อชื่อทางการว่าอะไรนะ คล้ายๆใบฉำฉานะเนี่ย ใบแข็งๆเนาะ โอ้ สีสวยแต่ตรงคอย่นนิดนึงสายฟ้าฟาด <laughs> อันนี้ใบลำไย อันนี้ลำไยใบแก่แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบแคนาค่ะ ใบนี้นะคะ อืม สวยอยู่นะคะเนี่ย อันนี้ใบไม้ที่ให้โทนสีน้ำตาล โอ้ แวบๆของอะไรคะเนี่ย ว้าว คุณปีบ ใบปีบสวย ออกสีส้ม คุณปีบทุกทีออกสีน้ำตาล ถ้าสูตรนี้ รอบนี้ออกสีส้ม อือหือ Amazing จริง เดี๋ยวขอแกะตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ใบละหุ่งโอ้ อันนี้เป็นมาเป็นเครือเลยนะคะ ใบ คือเครือใหญ่เลย แล้วก็ตรงแขน เป็นใบหางนกยูงค่ะ อันนี้ โอ้ ใบยอดอ่อนของมะรุมค่ะ นี่ก็จะเป็น ว้าว ใบเพกานะคะ นี่ยอดอ่อนเพกาสวยมากค่ะ อันนี้ใบผีเสื้อส้มเสี้ยน โอ้ สวยมาก นี่ ก็จะออกสีส้มนะคะ โอ้โห มาทั้งเครืออีกเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นยอดอ่อนยูคาลิปตัสนะคะ แล้วก็จะเป็น นี่ นี่แปลกมากค่ะ ตรงนี้จะเป็นใบปีบนะคะ ใบปีบ ตรงนี้จะเป็นสีส้ม แต่อันนี้เขาจะออกเหลืองๆ แล้วก็จะเป็นหางนกยูงนะคะ ก็จะมีแคนาแกมๆมานิดนึงนะคะ อ่า ตรงชายเสื้อก็จะเป็นแคนานะคะ แล้วก็ใบปีบ ว้าว เขียวตัดกันเลย อ่า ผืนนี้ธัญญาจะวางแคนาไว้ตรงชายเสื้อนะคะ เพื่อที่เขาจะให้สีเขียว นี่ตรงชายเสื้อ แล้วก็เป็นใบที่มีหนอนแทะกิน คือเขาจะสวยแล้วก็คลาสสิกมากๆนะคะ อันนี้คือ คือตั้งใจออกแบบวางเป็นแนวแบบนี้นะคะ โอ้โห สีเขาตัดกันได้สวยมากค่ะ